โอเคค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ของเรานะคะ วันนี้เราก็จะมานำมาเสนอผลงานของศิลปินท่านหนึ่ง ซึ่งเราคาดว่าไม่ใช่คาดสิ ซึ่งเราก็คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นภาพนี้ผ่านตามาบ้างอยู่แน่นอนค่ะ โดยภาพนี้นะคะจะเป็นภาพของศิลปินที่ชื่อ Claude Monet นั่นเองค่ะ โดยภาพนี้นะคะจะชื่อว่า Woman with a Parasol นะคะ โดยประเภทของภาพเนี่ยจะเป็นงานจิตรกรรมนะคะ ชื่อศิลปินก็อย่างที่เราบอกไปข้างต้นเลยค่ะ ชื่อ Claude Monet นั่นเองค่ะ โดยขนาดของผลงานนะคะจะอยู่ที่ 100คูณ81เซนติเมตรค่ะ เทคนิคและวัสดุเป็น สีน้ำมัน บนผ้าใบนะคะ ผลงานนี้นะคะสร้างเมื่อปีคริสตศักราชที่ 1875 นั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะผลงานนี้ค่ะตั้งอยู่ที่ National Gallery of Art แล้วก็วอชิงตันนะคะ แล้วก็ DC แล้วก็สหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ รูปแบบของการสร้างสรรค์นะคะ ก็จะเป็น แนวจิตรกรรมแนว Impression นะคะ เน้นการจับแสงเงาและอารมณ์ผ่าน การใช้แปรงและสีสันสดใส เพื่อให้ความรู้สึกเสมือนจริงและให้มีอารมณ์ร่วมกับภาพนี้นั่นเองค่ะ เชิญต่อเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นที่2นะคะ ขั้นที่2ก็คือขั้นพรรณนานั่นเองค่ะ ขั้นพรรณนาเนี่ย รูปภาพนี้นะคะเป็นรูปภาพของหญิงสาวค่ะ ซึ่งแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายที่มิดชิดนะคะ แขนยาวถึง ข้อมือเลย แล้วก็เป็นกระโปรงที่ยาวนะคะ พลิ้วไปตามสายลมค่ะ ซึ่งสองมือของเธอเนี่ยถือร่มนะคะ สีเขียวขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่มากค่ะ ประมาณพอดีพอดีตัวเนาะ แล้วก็ใบหน้าของเธอเนี่ยถูกปิดบังด้วยอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าจะเป็นการปิดบังที่แบบว่าไม่ได้บังมากนะคะ จะเป็นแบบว่าแค่แบบให้พอเห็นบ้างค่ะ ซึ่งแล้วจากนั้นเนี่ยข้างหลังของหญิงสาวเนี่ยก็จะมีภาพของเด็กชายค่ะ ซึ่งจะใส่หมวกปีกจะไม่ค่อยกว้างมากเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังของหญิงสาวไปอีกทีนึงนะคะ จะให้เห็นว่า ตัวหญิงสาวเนี่ยอยู่ข้างหน้า ส่วนตัวเด็กผู้ชายเนี่ยอยู่ข้างหลัง ซึ่งก็จะโผล่มาแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนท้องฟ้าเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าครามเลย แล้วก็มีเมฆเป็นริ้วๆกระจายกระจายทั่วท้องฟ้าค่ะ ซึ่งด้วยแสงแดดแล้วก็ด้วยสีของเมฆสีครามพวกท้องฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ มันสื่อให้เห็นว่าเวลาเนี่ยน่าจะประมาณบ่ายแก่ๆได้ค่ะ ก็เกือบจะเย็นแล้ว เพราะว่าแดดเนี่ยท้องฟ้าดูสดใสอยู่ค่ะ แต่ว่าแดดเนี่ยดูไม่ได้จัดมากเลยค่ะ แล้วก็ส่วนพื้นหญ้าข้างล่างเนี่ยจะทำให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีพวกหญ้า พวกดอกหญ้า พวกมีดอกไม้แซมๆบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะ ซึ่งหญ้าเนี่ยขึ้นเต็มพื้นที่แล้วก็เขียวขจีมากค่ะ ซึ่งตรงที่หญิงสาวยืนอยู่เนี่ยน่าจะเป็นเนินเขาค่ะ เพราะด้วยมุมภาพที่เสยขึ้นไปนะคะ จะทำให้เราเห็นว่าหญิงสาวเนี่ยยืนอยู่ข้างบนของผู้สังเกตการณ์ค่ะ พอมันอยู่ข้างบนเนี่ยก็ทำให้เราอนุมานได้ว่ามันอาจจะเป็นเนินเขาสูง หรือว่าอาจจะเป็นแค่ที่ราบสูงเฉยๆนั่นเองค่ะ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นหัวข้อที่3นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์เนาะเราก็จะมาเริ่มวิเคราะห์ผลงานนี้กันเลยนะคะโดยในงานกิจกรรมของ Claude Monet อะค่ะชิ้นนี้ได้มีการใช้ทัศนธาตุในเรื่องของเทคนิคสีโดยเทคนิคสีที่ Claude Monet ใช้จะเน้นไปที่โทนสดใสและกลมกลืนในการเลือก แต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็น ในการเลือกเนี้ยค่ะก็จะให้ เสมือนจริงในความเป็นจริงของเราด้วยเนาะ ที่เลือกสีชุดให้มันดูกลมกลืนกับ พื้นหญ้าหรือว่าที่ตัดกับท้องฟ้าแล้วก็เมฆที่สวยงามแล้วก็คันร่มที่สี นวลนวลเราอธิบายสีไม่ถูกแต่ว่าเป็นการผสมผสานสีที่ ให้ความรู้สึกอบอุ่นนะคะและโคลดโมเน่เนี่ยเองใช้ในทัศนธาตุของเรื่องแสงและเงานะคะสังเกตตรงหญ้านะคะแสงที่สะท้อนในการ ในทิศทางที่ ทำให้รู้สึกเหมือนอารมณ์กำลังพลิ้วไหวและดูสมจริงมากเลยค่ะแล้วก็ในเรื่องของ พูดถึงเรื่องเงาเนี่ยก็ต้องเป็นเงาของคนแล้วก็เงาของ กระโปรงที่มันกำลังพลิ้วไหวเนาะโอเค และโคลดโมเน่เนี่ยค่ะยังใช้ทัศนธาตุในเรื่องของลายเส้นหรือจังหวะการใช้แปรงให้รู้สึกว่ามันสมจริงมากขึ้นนะคะ โดยเน้นไปที่ตัวแบบให้รู้สึกไปถึงการเคลื่อนไหว นะคะแล้วก็โดยลักษณะแปรงหรือการลงสีเนี่ยทำให้ดูเป็นเอกลักษณ์ของโคลดโมเน่อีกด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่ ขาดไปไม่ได้เลยก็คือรูปทรง อิสระที่เพิ่มความสมจริง กับธรรมชาติมากขึ้นนะคะเพื่อให้เกิดสมดุลของภาพนี้มากขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งภาพนี้ก็เป็นภาพที่ ให้ความรู้สึกอบอุ่นมากจริงๆค่ะ
ต่อไปค่ะ ขั้นที่ 4 นะคะ คือขั้นตีความ ในขั้นตีความของเราเนี่ยค่ะ จากผลงานของ Claude Monet นะคะ ในผลงานของ Claude Monet นะคะ เราจะเห็นได้หลากหลายเลยค่ะว่า เขาได้นำเทคนิคเนี่ย สีต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ รวมถึงการใช้สี รวมถึง มีการสื่อออกมานะคะ จากสีนะว่าเขาสื่ออารมณ์ออกมาได้ยังไง เราดูภาพเนี่ยแล้วเรารู้สึกถึงอะไรเนาะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เราเริ่มมาเลยดีกว่า ก็คือ 1 ในเรื่องของอุปกรณ์ เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ย เทคนิคตรงนี้เราจะซ้อน เทคนิคตรงนี้ตัวของมอแน่เนี่ยค่ะ ในผลงานเขาเนี่ยได้ซ้อนเทคนิคหลาย ๆ อย่างลงไปใน 1 จุดแบบ อย่างเช่น point หนึ่งเขาอาจจะมี เทคนิคเนี่ยมาเสริมตรงเนี้ยได้หลากหลายมากๆทำให้เราได้ความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยดูภาพเนี้ยมันมีอะไรนะมันให้ความรู้สึกยังไงกับเรานึกออกใช่เปล่า ทีเนี้ยค่ะภาพที่เขากำลังสื่อเรามาเนี่ยหรือว่าองค์ประกอบของเขาเนี่ยที่เราเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือ1ในเรื่องของอุปกรณ์ที่พูดไปเนาะในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยค่ะที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตรงส่วนของท้องฟ้าในส่วนของพื้นดินที่เป็นสีเขียวที่มีการเอาสีโทนอุ่น อย่างเช่นสีตัวของสีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะมาผสมตัวของสีโทนเย็นเนาะก็คือวรรณะเย็นเนี่ยค่ะ อย่างเช่นตัวของสีเขียวเนาะพอมาผสมกันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยภาพเนี้ยมันดูมีมิติมากขึ้นนะมันดูว่าเออมันดูมีลวดลายมันดูมีลายเส้นหรือมันดูมีความหลากหลายในทางเทคนิคเนี่ยหรืออารมณ์ที่มันemotion ที่สื่อออกมาเนี่ยค่ะมันมีมากมายมากกว่าการที่เรา รู้ รู้ยังไงดีอะรู้ว่าภาพภาพเนี้ยค่ะมันเป็นแค่ภาพผู้หญิงหรือแบบเป็นภาพแค่ภาพเด็กอย่างเงี้ยเนาะอะ ยกตัวอย่างเช่นตัวของท้องฟ้าตัวของท้องฟ้าก็นำเทคนิคนี้มาเหมือนกันอย่างเช่นเทคนิคตัวของการเอาสีโทนเย็นอย่างเช่นตัวสีของวรรณะเย็นเนี่ยอย่างเช่นสีฟ้าเนี่ยมาผสมกับสีขาวโดยสีขาวเนี่ยค่ะมันไม่ได้เป็นขาว100%อาจจะมีขาวนวลๆมีการแบบว่าเอาสีวรรณะ อุ่นเนี่ยค่ะมาเพิ่มทำให้เกิดแสงและเงาเนาะพอมันเกิดแสงและเงาเข้ามาเนี่ยค่ะภาพของเขาเนี่ยจะทำให้เกิดความสมดุลได้เขาก็เลยนำเทคนิคของแสงและเงาเนี่ยมาใช้ด้วย ภาพของแสงและเงานะคะเขาได้นำแสงและเงาตรงเนี้ยพอแสงส่องเข้ามาผ่านตัวผู้หญิงใช่ไหมก็ทำให้เกิดเงาในมุมตรงข้ามหรือมุมที่มันแย้งกันมานี่เอง แล้วทีนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นแล้วว่าตามชุดของผู้หญิงเนี่ยก็เกิดลวดลายเช่นเดียวกันตรงนี้แหละค่ะที่นำลายเส้นมาใช้ด้วยลายเส้นตรงนี้นะคะที่เราเห็นน่ะค่ะตรงเนี้ยมันจะเกิดจากการที่เขาใช้ปลายพู่กันเนี่ยค่ะ เหมือนเป็นการ สะบัดทำให้เกิดรอยเว้าทำให้เกิด ว่าทำให้มีความรู้สึกว่าเออเนี่ยเหมือนมีลมพัดกระโปรงอยู่นะทำให้กระโปรงเนี่ยดูพลิ้วถูกต้องไหมเหมือนแบบว่าทำให้แบบว่าผมหรือทรงผมหรืออะไรต่างๆของเขาเนี่ยในองค์ประกอบของภาพอะทำให้รู้สึกว่าเออมันมีมิติมันดูเคลื่อนไหวได้มันให้ emotion เราประมาณว่าเฮ้ยเออลมมันพัดมันเหมือนมีลมอยู่ในภาพจริงๆอะนึกออกใช่ไหม และทีเนี้ยพอได้แล้วเนี่ยค่ะเราก็เลยมาตีความว่าไอ้ตรงของแสงและเงาเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นองค์ประกอบสำคัญด้วยในภาพเนาะ พอทีเนี้ยพอถ้าเราเห็นน่ะเพราะว่าตรงแสงและเงาเนี่ยค่ะถ้าไม่มีแสงและเงาเกิดขึ้นมามีแสงเข้ามาแต่ไม่มีเงาอันนี้ก็ดูไม่ค่อยสมดุลเนาะเพราะฉะนั้นตัวของ Claude Monet น่ะค่ะตัวของ Monet นะคะได้นำเทคนิคที่แบบว่าโอ้หลากหลายมากแล้วก็นำ ตัวของสีที่ต่างวรรณะกันนำตัวของสีที่แบบว่า คนละสีคู่ตรงข้ามเลยคนละขั้วกันเลยเนี่ยค่ะมาใส่ในภาพทำให้เกิดองค์ประกอบหลายๆอย่าง นะคะทำให้รู้สึกว่าโอเคจากตอนที่เราดูภาพแรกๆเนี่ยค่ะว่าโอเคภาพมันเป็นแค่ภาพผู้หญิงผู้ชายเอ๊ยภาพแค่ผู้หญิงแล้วก็เด็กชายที่ยืนอยู่ท่ามกลางอาจจะเป็น ลานดอกไม้หรือว่าลาน สนามพื้นหญ้าเปล่าๆในยามที่แบบว่าท้องฟ้าสดใสอะไรทำนองนั้นพอเรามองลึกลงไปเนี่ยค่ะเราจะเห็นถึงเทคนิคต่างๆที่กล่าวไปข้างต้นโอเคค่ะต่อไปค่ะในส่วนของขั้นตอนที่5นะคะคือขั้นตอนการประเมินผลค่ะจากภาพนะคะที่กล่าวไปในหัวข้อที่1 2และ3 4นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตัวของ Claude Monet นะคะเขาได้นำเทคนิคของทัศนธาตุหรือทัศนศิลป์ของเราเนี่ยมาใช้ในเรื่องของอย่างเช่นการที่นำสีที่ต่างวรรณะสีที่แตกต่างกันเนี่ยมาใช้ในข้อ4เนาะ พอนำมาใช้กันเสร็จเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าโทนที่แตกต่างเนี่ยค่ะมันสื่อให้เห็นว่าภาพของเราเนี่ยโอเค เห็นปุ๊บธาตุวรรณะอุ่นสีวรรณะอุ่นให้ความรู้สึกว่าโอเคมันอบอุ่นอยู่แล้วมันร้อนอยู่แล้วใช่ไหมแต่ทีเนี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่ภาพวรรณะอุ่นเนาะเขายังมีการซ่อนเทคนิคเข้าไปให้ภาพเนี่ยดูสมจริงมากขึ้นเนาะอย่างเช่นตัวของสีโทนวรรณะเย็น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างเช่นตัวของสีพื้นหลังของท้องฟ้าที่เป็นสีฟ้าที่ตัดกับสีขาว ที่เป็นโทนอุ่นกับโทนร้อนนะคะพื้นหลังอะค่ะต่อไปก็คือตัวของสีเขียวกับตัวของสีเหลืองที่เป็นตรงพงพื้นหญ้าเนี่ยที่มีการ ใช้ปลายพู่กันเนี่ยแต้มๆทำให้เกิดรอยสีอันเนี้ยค่ะอันนี้ก็อีกเทคนิคหนึ่งเดี๋ยวจะมาพูดต่อนะคะ ทีเนี้ยค่ะเราจะเห็นได้ว่าสีที่แตกต่างกันเนี่ยค่ะมันทำให้เกิดความสมดุลกับเราเขาไม่ได้ให้ความอบเขาไม่ได้ให้เพียงแค่ความอบอุ่นแบบว่าโอเคสีโทนร้อนมันต้องร้อนอย่างเดียวนะสีโทนเย็นมันก็ต้องเย็นอย่างเดียวอันนี้ไม่ได้ให้ความรู้สึกอย่างนั้น100%แต่ให้ความรู้สึกที่เกิดความสมดุลกันอย่างเช่นโอเคเป็นภาพที่รู้สึกอบอุ่นรู้สึกว่าโอเคมันไม่ได้ภาพแบบร้อนจัดเกินไปมันไม่ได้ภาพที่แบบว่าโอเคหนาวสุดขั้วอย่างงั้น extreme ขนาดนั้นแต่คือให้ความรู้สึกว่าโอเคมันเป็นบรรยากาศที่สดใสนะโอเคนะโอเคเป็นบรรยากาศที่ดีเหมือนกันอะไรทำนองนั้นอันนี้คือภาพที่ได้จากความรู้สึกมันมา โอเคนะคะต่อไปค่ะที่เราเห็นเนี่ยภาพที่เขาสื่อมาเนี่ยเราจะสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือในขั้นตอนของการประเมินผลนะคะนั่นก็คือในตัวของแสงและเงา ตัวของแสงและเงาในข้อที่4เนี่ยได้พูดไปแล้วว่าจะทำให้เกิดความสมดุลเนาะอย่างเช่นแสงเข้ามาทางด้าน ด้านหลังสะท้อนออกมาด้านหน้าจะทำให้เกิดเงาเกิดขึ้นของวัตถุนั้นเนาะ ทีเนี้ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่า ตรงเนี้ยค่ะแสงและเงาเนี่ยพอเราดูใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเงาไม่มีการเกิดเงาขึ้นหรือไม่มีการเกิดแสงขึ้นยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าไม่มีการเกิดเงาขึ้นแต่มีแสงเข้ามาอันนี้ภาพเราจะเห็นได้เลยว่าภาพมันเหมือนมันจะขาดความสมดุลไปอย่างแน่นอน อ่ะลองนึกภาพตามเนาะต่อไปก็คือในตัวของถ้าสมมุติว่ามีแค่เงาแต่ไม่มีแสงเกิดขึ้นไม่มีการส่องแสงเข้ามาภาพอันนี้ก็จะเหมือนขาดมิติอะไรไปสักอย่างหนึ่งเนาะอ่ะโอเคต่อไปเขาได้นำเทคนิคของเรื่องเส้นเข้ามาค่ะ เส้นและลายเส้นเนี่ยค่ะเส้นและลายเส้นเนี่ยที่เขาเข้ามาทำให้เกิดภาพที่คมชัดมากขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดภาพเนี่ยเกิด ความเสมือนจริงมากขึ้นเนาะอย่างเช่นตัวของผู้หญิงสังเกตได้เห็นเลยว่าในตัวของผู้หญิงเนี่ยค่ะในตรงปลายหรือตรงปลายกระโปรงหรือตรงตัวของรูปร่างทรงของผู้หญิงนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าในภาพนะคะจะมีการที่มีลายเส้นชัดเจนแล้วก็มีตัวของการที่ใช้เทคนิคในเรื่องของอุปกรณ์ที่นำตัวของพู่กันเนี่ยครับมาทำให้เกิดลายเส้นเกิดขึ้นเนาะทำให้เกิดแสดงให้ถึงว่าโอเคเส้นเนี่ยมันเส้นที่เขาใช้เนี่ยเป็นเส้นที่แบบว่าไม่ได้เส้นตรง 100% นะไม่ได้เป็นเส้นโค้ง 100% เช่นเดียวกันแต่เป็นเส้นที่มีลวดลายเฉพาะของมันเนาะทำให้เกิดลวดลายเกิดขึ้นเราลวดลายที่สื่อออกมาเนี่ยค่ะจะทำให้เราได้ความรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีความพลิ้วไหวอยู่นะมีการเคลื่อนไหวอยู่นะเป็นการสื่อจากภาพมาว่าโอเคมันเป็นภาพที่แบบว่าณที่ตรงนั้นน่ะมีลมแน่ๆอะไรทำนองเนี้ยรวมถึงตรงของทรงผมรวมของตัวถึงที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือตัวของร่มก็มีเหมือนกัน ไม่ได้ใช้เพียงแค่บอกความรู้สึกเพียงอย่างเดียวแต่ใช้ในเรื่องของการที่ว่าโอเคเพิ่มความสมจริงมากขึ้นอย่างเช่นตัวของร่มเนี่ยค่ะสื่อถึงได้เห็นเลยว่าโอเคอันนี้คือร่มนะมีการเพิ่มลายเส้นมีการเพิ่มสีมีการแบบว่าเพิ่มสีที่ใกล้เคียงกันอาจจะมีความเข้มหรือความสว่างเนี่ยที่ต่างกันนิดหนึ่งทำให้มีความรู้สึกว่าเออมันดูมีมิติมากขึ้นนะอะไรทำนองนี้ค่ะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือการนำตัวของ ลายเส้นที่พูดถึง ที่ไม่ใช่ลายเส้นที่แบบว่านำมาทำให้แบบว่าเกิดภาพที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วทีเนี้ยจะเป็นตัวของลายเส้นในตัวของภาพที่ว่า อย่างเช่นตัวของพื้น <coughs> ตัวของพื้นเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าพื้นสีเขียวเนี่ย มันไม่ได้เป็นลายเส้นที่แบบว่าโอเคสีเขียวชัดสีเขียวชัดเด่นขนาดนั้นแต่มีการแต้มๆของสีดำสีเขียวสีเขียวเข้มสีเหลืองหรือรวมถึงสีวรรณะอุ่นต่างๆด้วยนั่นเอง อะจึงทำให้เกิดเป็นเอกลักษณ์ของภาพว่าโอเคภาพที่มีความหลากหลายเนี่ยสามารถสื่อความรู้สึกที่ออกมาได้อย่างชัดเจนก็คือความรู้สึกอบอุ่นนั่นเองล่ะค่ะขอบคุณค่ะ